ส่วนเรื่องของคุณผู้ชม จำนวนก็ไม่น้อยกว่า 5 ล้านเนาะ5,050,000 คนนะครับที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้ นะครับแล้วก็ไม่ผ่านจะต้องอุทธรณ์นะครับหลายคนก็พอไปตรวจสอบปั๊บว่าไม่ผ่านก็อุทธรณ์ ทีนี้พอเห็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ผ่านหลายคนก็โอดครวญครับทาง NBT เรานี่ก็รับแจ้งอยู่โดยตลอด NBT รวมใจรับแจ้งข้อมูลจากประชาชนว่าฉันมีแค่นี้ฉันมีแค่นี้ทำไมฉันไม่ได้บางคนบอกว่าฉันไม่ได้ฉันลำบากฉันยากจนและทำไมคนนั้นเขามีสตางค์บ้านเขาก็หลังใหญ่รถเขาก็มีและทำไมเขาได้ นะครับเริ่มจะมีการเปรียบเทียบคำถามก็คือว่าเขาได้จริงหรือเปล่า นะครับเขาได้จริงหรือเปล่า คือบางคนพูดว่าเขาได้แต่ฉันไม่ได้เขารวยแต่ฉันจนแต่ฉันไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นคำถามคือว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นข้อเท็จจริงว่ามีคนที่ความเป็นอยู่ดีอยู่ในครอบครัวที่ดีลูกหลานมีเงินมีทองมีรายได้สูงเนี่ย แล้วผิดหลงพลัดหลงหรือว่าเจตจำนงเจตนาที่อยากจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยเนี่ยนะ ผมเรียกร้องเลยครับเรียกร้องไปทางกระทรวงการคลังเปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งเบาะแสด้วยครับ อย่าปล่อยปละละเลย เพราะว่ามีคนไม่งั้นคนเขาจะอ้าง ฉันจนทำไมไม่ได้ทำไมคนนั้นรวยทำไมเขาได้ ซึ่งจริงเท็จไม่ทราบ คำถามก็คือว่าแล้วไปรู้ได้ยังไงว่าเขาได้ คนที่ไม่ได้เพราะฐานะดีและอย่าไปเจ้าพูดจาเลอะเทอะโกหกเขานะว่าได้ว่าได้แล้วเขาไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยพอถึงเวลาเขาก็ออกมาพูด แต่ข้อเท็จจริงไม่รู้ แต่เพื่อให้มันจบเรื่องนี้แบบต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าถ้าคนที่ขาดคุณสมบัติแล้วได้บัตรนี้ด้วยกระบวนการตรวจสอบหรือจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เขาได้ไปเนี่ยกระทรวงการคลังควรจะต้องตรวจสอบด้วย แล้วก็ลงโทษคนที่ ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จด้วยครับ วันก่อนท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดร.รัชดาก็ออกมาเตือนเรื่องนี้กระทรวงการคลังก็ต้องมีช่องทางมีเบอร์โทรศัพท์มีสายด่วนให้เขาแอดไลน์และส่งข้อมูลไปได้ว่าชื่อนี้นามสกุลนี้ตรวจสอบหน่อยเขาได้สิทธิ์นี้ด้วย ต้องอย่างนี้ครับ ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วลงโทษคนที่ ขาดคุณสมบัติแต่ว่ามาหยิบฉวยโครงการนี้ด้วย สำหรับประชาชนที่จะต้องอุทธรณ์ นะครับยื่นเรื่องอุทธรณ์ก็อุทธรณ์กันมาตั้งแต่วันที่1มีนาคม62วันนะครับไปจนถึงวันที่1พฤษภาคม นะครับแล้วก็เขาจะให้เหตุผลอยู่แล้วว่าถ้าไม่ผ่านเพราะอะไร พอเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านผ่านก็ไปยืนยันตัวตน เอาบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทคาร์ดไป3ธนาคารไปที่ใดที่หนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปที่ที่เคยลงทะเบียนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยเนี้ยไปยืนยันตัวตนนะครับให้เรียบร้อย ส่วนคนที่ไม่ผ่านก็เข้าต่อไปในเว็บไซต์ www.บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ.mof.go.th นะครับหรือไปที่หน่วยรับลงทะเบียนที่เราเคยไปลงไว้แต่เดิมครับ 7-8 หน่วยก็ไป ยื่นอุทธรณ์ที่นั่นให้เขาทำให้ นะครับเพราะเขาจะบอกว่าไม่ผ่านเพราะอะไรและไปแก้ไขเสียจุดนั้น นะครับ แก้เสร็จปั๊บก็รอครับไม่ต้องไปส่งอะไรเพิ่มเติมนะก็รอว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเดี๋ยวเขาตรวจสอบหลังวันที่1 พฤษภาคมนะครับก่อนที่จะได้รับเงินถ้าหากว่าอุทธรณ์และผ่านก็จะได้เงินย้อนหลังส่วนคนที่ได้ไปก่อนก็ได้วันที่1 เมษายนนี้เป็นต้นไปครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้คนที่สุจริต ขอให้คนที่เขาลำบาก คนที่เขาเดือดร้อน ให้เขาได้สิทธิ์ส่วนคนที่ไม่เดือดร้อนแล้วไปลงทะเบียนลองดูอาจจะมีคนแบบนี้ นี่ผมเจอเนี่ยมีคนให้ข้อมูลผมมาเนี่ยทัก Facebook มานะครับบอกว่า เขาได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เขารู้สึกว่าเขายังไม่เดือดร้อนสักเท่าใด เขาจะสละสิทธิ์ เขาจะทำยังไงผมบอกไม่ต้องถ้าสละสิทธิ์ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอ่ะการที่คุณไม่ไปยืนยันตัวตนก็แปลว่าคุณได้สละสิทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบแล้วคนอย่างนี้ก็มีฮะที่เขามีความรู้สึกว่าคนนั้นอยากได้คนนี้อยากได้เขาก็คุณสมบัติเขาก็ไม่ได้ว่ามีตังค์แต่ว่าเขาได้มาวันนี้เขาบอกเขาอยากจะสละสิทธิ์ เปิดช่องเปิดโอกาสให้กับคนอื่นส่วนคนไม่ได้คราวนี้ก็รอปีหน้า นะครับซึ่งก็หวังว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะ